น็อตก็จะไปผัดน็อตผัดใส่เนยใส่กระเทียมไม่เคยบอกใคร แล้วผักอันเนี้ยให้สีสวยมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มาพาชมจะพาไปตามหาเพจนี้กันค่ะ บ้านบ้านเดอะโฮมคาเฟ่ส่วนนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ถ้าเส้นทางหรือระยะทางไม่เป็นปัญหา ส่วนนี้ตอบโจทย์ค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เรามาถึงก็บ่าย 2แล้วค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เราสั่งต้มยำกุ้ง กะเพราหมูสับราดข้าว ไข่ดาว ที่นี่เป็นครัวเปิดเหมือนบรรยากาศให้เพื่อนทำกับข้าวให้กินที่บ้าน ระหว่างที่คุณฮิวโก้กับคุณโน้ตช่วยกันทำกับข้าว เราไปชมบรรยากาศรอบๆคาเฟ่กันค่ะ จะสังเกตว่าที่นี่ไม่ตัดต้นไม้ มีความเป็นสวนผสมสวนป่า บานบุรี ไม้เลื้อยอย่างเฟื่องฟ้ากำลังออกดอกเลยค่ะ ที่เห็นเลื้อยอยู่นี่คือพวงคราม ถ้าออกดอกนี่คงจะสวยมาก อาหารมาแล้วค่ะ กะเพราหมูสับไข่ดาวราดข้าว มีดอกไม้ด้วย น่าจะเป็นพวงชมพู กินได้นะคะ ต้มยำกุ้งนี่แนะนำเลยค่ะ ถ้ามาต้องสั่งกุ้งตัวเบิ่มๆ อร่อยมาก ที่สั่งอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ จนกระทั่งเราสั่งเบิ้ลเป็นข้าวไข่เจียว และสลัดไข่ออร์แกนิก พออิ่มแล้วคุณโน้ตก็พาเราชมสวนได้ความรู้และตื่นตาตื่นใจมาก ไปค่ะ
ต้นอะไร อันนี้ต้อยติ่งสีขาวค่ะ
อ๋อสีขาวอ๋อมีดอก
นี่ค่ะดอกมีดอกพอดีเลย ดอกนี้ทานได้
อ๋อนี่ใช่ไหมที่เราคุยกันว่ามันเป็นอุโมงค์
ค่ะ เป็นอุโมงค์
ต้นมะม่วงต้นพันธุ์อะไรคะน้องโน้ต
อันนี้โชคอนันต์
อ๋อ
ปีที่แล้วโดกมากแก้วขมิ้น
อืม
จัดโซนให้เป็นแคมปิ้งค่ะ
อืม อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้ไอเดียของคุณฮิโก้เหมือนแบบน่าว่าเหมือนนิยายฝรั่งที่เป็นบ้านคนแคะเราก็เลยได้ไอเดียว่าเราก็แบบเปลี่ยนมุมมองว่าตรงนี้ตกแต่งอะไรได้บ้างก็เลย คุณป้าป่าฮิวโก้ก็เลยทำบ้านคนแคะ เธอหวานดอกไม้เธอชอบดอกไม้
อ๋อเหรอ <laughs> เก๋ไก่เชียว
พี่ต้องมีดอกไม้นะแม่เขาเป็นผู้ชายที่ชอบดอกไม้ เพราะว่าเขาชอบผีเสื้อ
ค่ะทางเดินนี่ก็ทำเองเหรอคะนี่
ปวดหลังมากขอบอก
อืม ใช้เวลานานไหมคะ
สัปดาห์ไม่เกิน
โอ้
ไม่นาน
เจ๋งเลยเจ๋งเลย
เพียงแล้วก็ ปลา
ค่ะอันนี้ใช้เผือกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ
ช่วง้ที่บอลดังๆอะค่ะเราไม่มีเราก็ใช้สิ่งที่เรามี <laughs> แต่สวยนะคะพอเขาอยู่ด้วยกันเขาก็งาม
อ๋ อ สวยสวย พี่เพิ่ง
แล้วก็ได้กินด้วยนะ
ซื้อจากตลาดนะคะ เขาก็บอกว่าเออพอถึงหน้ามันก็จะออกเองพี่ก็ไปวางไว้มันเพิ่งรู้ว่าเออใบมันเป็นแบบนี้ <laughs> ถึงได้ทักถูก
อ๋อ เหมือนคนเมืองเลยนะเนี่ย
สวนนี้สามารถเดินได้รอบวง เข้าออกได้สองทาง นี่คือทางเข้าด้านหน้า
นี่ขยายไปเยอะนะตอนนั้นที่มาโรงเรือนอยู่ตรงไหนมา
ใช่ค่ะ หมายถึงโรงเรือนไหม
โรงเรือนมีอันนึงอ่ะ
ไม่โรงเรือนเท่าเดิมเรามีเพิ่มอยู่แค่นี้ค่ะ3หลัง
อ๋อ
อ๋อมีอีกอยู่ที่พ่อ ลาก จะข้ามจะรอดก็ได้นะคะ
นี่รั้วแบบนี้พี่ชอบ สมัยเด็กๆพี่
อ๋อ
เห็นแบบเนี้ยค่ะ
ยกขาไม่ขึ้น ทันไหมเก็บไปกินได้นะ
โอ้โห
อันนี้กินไม่ทัน อันนี้เมนูที่ทำได้ใช้พริกก็มีแบบส้มตำต้มยำอะไรเงี้ยแต่ อันนี้เก็บพยายามกำลังจะเก็บเมล็ดผักโขมแดงวันนี้ไม่ได้ทำขนมปังให้พี่เบนทานเลย
อ๋อ เนี่ยพี่ห่อห่อไปเพราะว่าพี่อิ่มมากอ๋อเหรอ
ผักโขมแดง แล้วมันแดงสวยมากไม่ใช่
เอานี่ไปทำ ไปด้วยเลย
เอาไปทำยังไง น็อตก็จะไปผัดน็อตผัดใส่เนยใส่กระเทียมไม่เคยบอกใคร ผัดเนยกระเทียมหอมผัดผัดผัดแล้วก็ใส่แค่เกลือปรุงรสแค่เกลือค่ะแล้วก็ใส่เครื่องเทศที่ชอบน้องชอบออริกาโน
ค่ะ
ถูกพูดถูกไหมออริกาโนโอเค แล้วก็พริกไทยนิดหน่อยแค่นั้น
ค่ะ
ผัดเสร็จแล้วเราก็บดใส่เครื่องปั่นไปเลย บดแล้วก็เอาไปผสมในขนมปัง
อ๋อ
ด้านจะทำให้รสชาติขนมปังเราอร่อย ก็เป็นทำคล้ายๆกับขนมปังเคลของเราเพราะว่าถ้าเราเอาผลของเขาอะเวลาไปทำขนมปังมันจะไม่อร่อยถ้าเราไม่ปรุงก่อนเขาก็จะไม่น่ากิน
อืม อ๋อ
แล้วก็ปรุงแล้วผักอันเนี้ยให้สีสวยมาก สีแบบ บานเย็นเลยค่ะมันจะสีออกตุ่นๆเวลาเราปั่นเสร็จแล้วมันจะไม่สวยเท่าไหร่
อืม
พรวนดินค่ะ
อ๋อไว้พรวนดิน
ใช่มันเหมาะมือเห็นไหมบุ้มแล้วนี่
อ๋อ
ทำอย่างนี้
อืม
เขาชอบให้เราแบบมาจับมาอะไรอย่างนี้
อืม อ๋อ อา
กลับไปแล้วก็ไปนวดไปนวด
รับได้เคล็ดลับได้เยอะเลย
ไปนวดผักที่บ้าน
อืม
ถ้าเราเห็นหนอนเราก็ได้จับออก
อืม
คือถ้าเราไม่มาใกล้ๆเขาเราก็ไม่มีโอกาสเห็นตัวหนอนตัวอะไรอะค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้มันก็เลยแปลงไหนที่ได้พรวนคือแปลงที่จะงาม
อ๋อ
พรวนก็ประมาณ2รอบ
แวบๆเลย อือฮึ
รอบหนึ่งก็คือเล็กกว่านี้นิดนึง อันนี้นดพรวนไปแล้ว แล้วก็รอบที่2ก็ ก่อนเก็บเกี่ยวสักประมาณ2 สัปดาห์
อ๋อ
มันก็จะเริ่มมีหญ้าขึ้นมาแล้วก็ไปเขี่ยเขี่ยเขี่ย
อ๋อ
แล้วพุ่มเขาจะสวย
แปลงนั้นกับแปลงนี้นี่พันธุ์เดียวกันเนาะ
พันธุ์เดียวกันตอนนี้คอสเกาหลีค่ะตอนนี้จะ
เพราะ อ๋อ อายุ
อายุห่างกัน1 สัปดาห์
อ๋อ อู้ต่างกันนะโตต่างกันนะ
ห่างค่ะ มาอีกสัปดาห์หน้ามาก็จะ
พุ่งเลยพุ่งพรวดเลยบอก
ก็ชิดกันหมดแล้ว น่าจะไม่เห็นฟางนะคะ
อ๋อ
น่าจะคลุมแล้วก็น่าจะ
อุ้ย
แบบขูดๆอีกรอบหนึ่ง
ไม่น่าหรอกว่าพี่ปลูกแล้วมันขม
ทำไมอะ
มันโตช้า
โตช้าไม่ทัน <laughs> แก่ก่อนเลย
แก่ก่อนใช่ค่ะ
แก่ก่อนเลยไม่ได้โตนี่ค่ะพี่สูตรที่โน้ตให้เมื่อกี้ค่ะ มันจะแดงไปทำอันนี้ก็ได้นะตำลึงหรือผักที่เรา
อ๋อ
ที่บ้าน
กำลังทดลองอยู่
ทานกระเจี๊ยบไหมคะพี่เบนทานได้ไหม
เออ
จะฝาก
บอกจะบอกว่ากำลังปลูกแล้วก็กินไม่เป็น <laughs>
เคยกินยัง
ยังค่ะ
มันจะยุยยุยยุยมันจะมีความ แนะนำให้ทานสดจะอร่อย จะหาข้าวโพดไปฝาก อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว
พวกข้าวเหนียวที่กินในสลัดใช่ไหม
อ๋อใส่ด้วยเหรออ๋อใช่แล้ว
ใช่ใช่
อาจจะมีหนอนแถมไปด้วย
อืม
ต้ม เอาไปทำเมนู <coughs> อะไรนะ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวไม่ยิน
ชอบทำของหวาน
อ๋อของหวานก็ได้หรือไม่ค่าของคาวก็ทำ
เปียก
เหมือนทอดมันปลากายอ่ะจะเป็นทอดมันข้าวโพด
อ๋อ
ฝานฝานฝานตำใส่หมูแล้วก็ใส่เครื่องแกงแล้วก็ซอย แล้วแต่พี่ชอบอะค่ะอร่อยเมนูนั้นบ้านนี้ชอบ
อืม อืม
อันนี้คือ
อันนี้พี่ก็มีต้นหนึ่งโอ้โหนี่ดกมากเลยเนี่ย
ปีนี้น่าจะเป็นแยมค่ะ
อ่า
เมนู แต่เบื่อมากเลยแค่เม็ด
อ๋อมันต้องเอาเม็ดออกเหรอ
น่าจะมีพัน ถ้ามีพันร้อยเม็ดนี่จะซื้อ
อ๋อเหรอคะอืม
เพราะว่าเขาอร่อย และไซมอนอะชอบ
ค่ะ อืม
แล้วพี่เป็นทำอะไรกับหนึ่งต้น
หนึ่งต้นเหรอคะ
ได้กินติดผลยังคะ
หนึ่งต้นเก็บให้เหมือนกับติดแล้วติดแล้ว
กินไหม
ค่ะ
ชอบไหมคะ
คุณค่ะ พี่จะรอให้มันสุกแบบ เหี่ยวอ่ะ
อ๋อคาต้นเลยบอก
ค่ะใช่ใช่
มันไม่ร่วงเหรอคะ
มันมีต้นเดียวแล้วมันก็กิ่งมันก็ไม่ค่อยเยอะมันก็
แล้วเขาเหี่ยวแล้วมันแช่อิ่มอะโอ๊ยติดใจอยู่เลย
มันต้องใส่น้ำตาลไหมอ่ะ
อ่ะ ใช่แล้ว
อืม
เขาจะดองเสร็จแล้วก็ค่อยเอาน้ำเชื่อมใส่แล้วก็เพิ่มระดับความหวานทุก
อืม
3 วันอะไรเงี้ย
อ๋อ
จนมันอิ่มจนน้ำตาลแทรกไปอยู่ใน
เหรอ
ทุกอนู
พี่ก็เลยเออไม่
แต่หวานอ๋อไม่ชอบน้ำตาล
อืม พยายามวางน้ำตาลระวังน้ำตาลมัน
มาไหมคะลูกหม่อนแต่
อ๋อ มันเป็นรอบของมันเหรอคะหมอ
เป็นรอบที่เราทำเองค่ะ คือ ถ้าเราริดใบ ออกให้หมดทุกช่อเลยค่ะ เด็ดยอดด้วย
ค่ะ
แล้ว รดน้ำ แล้วเขาจะ ช่อใหม่ที่ออกตามข้อเนี่ย จะเป็นช่อใหม่ที่มีติดลูก
อืม
ก็คือเราเลือกได้ว่าเราอยากให้เขาติดลูกเมื่อไหร่ แล้วก็ริดใบ
ต้องนับวันไหมคะ
และ ก็นับไป ก็พอริดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
มันก็จะออกมา น่าจะไม่เกิน น่าจะเดือนนึง
อือฮึ
เราก็จะเห็นลูกเขาแล้ว แล้วก็นับไปอีกประมาณเดือนนึง
อือฮึ
หรือก่อนหน้านี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ อืมเฉลี่ยก็ประมาณ 2เดือนอะเนาะ
ก็คือถ้าเดือนนี้เดือนพฤษภา
พฤษภา
ก็ถ้าริดตอนนี้ก็เดือนกรกฎาก็ได้เก็บเกี่ยว
ค่ะ
อันนี้คือปักชำเอง
อืมพันธุ์อะไรคะ
จาก ต้น
อ๋อ
กำแพงแสน
เหรอ
กำแพงแสน
โอเค อ๋อนั่นที่หมักปุ๋ยใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมก็คือบ่อมะนาว
อ๋อ ค่ะ
มะนาววงบ่อ
ค่ะ
ตอนนี้มะนาวเขาก็โทรมแล้วก็เลยบางต้นก็ตายเพราะเราไม่ได้ดูแลก็เลย จะเลี้ยงไส้เดือนค่ะตรงนี้
อ๋อ
ก็เอามาเลี้ยงไว้ก่อนไส้เดือนยังไม่มา
ค่ะ
แต่น่าจะมาเองแล้ว
อืม อือฮึ
ฝนตก เพราะว่าอาศัยใบไผ่ เธอลงมาเถอะลงมาลงมาได้ปุ๋ยฟรี
อืม
ตัวนี้
ไอ้ที่เลี้ยงไก่นู้นปะคะแล้วไก่
กับลูกค้าเมื่อกี้นั้น
ที่เรากินก็คือไข่ที่เลี้ยงไก่ที่เลี้ยงเองใช่โอ
ใช่แล้ ว
้
ไม่
คือดูออกเลยแสดงว่าคนที่ขาย เขาบอกเป็นออร์แกนิกมันเหมือนสีมันไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ
เหรอคะ
ค่ะมันเป็นสีเหมือนตลาดอ่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่ก็ไม่ได้รับเขาแล้วนะ พี่ก็ซื้อตลาด
อ๋อยังเฮ้ยทำไมมีแค่2ฟอง แสดงว่าเก็บไปแล้วรอบนึงแล้วก็เพิ่งไข่ใหม่หรืออีกามากิน เพราะปกติต้อง8
เหรอ
ถึง 10 ฟอง
อ๋ออยู่ตรงนี้เนี่ย
ตรงไหนคะมีอีกไหม อ๋อ กลัวกามากินจัง
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ช่วงก่อนหน้านี้ค่ะจะไม่ได้ เอาก็ใช้หลักการคือคนไม่ต้องกลับกองให้ไก่ทำไก่ก็จะเขี่ยเราคนมีหน้าที่รดน้ำกองปุ๋ย
อ๋อ ค่ะ
ไก่ก็จะเขี่ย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 ไปเดือน2 เดือนก็เป็นปุ๋ยคือปุ๋ยที่ออกจากแม่ไก่
อืมเขาเลยเรียกว่าปุ๋ยแม่ไก่
ปุ๋ยแม่ไก่
อืม
แต่ไม่ได้เอาไก่ไปทำปุ๋ย
ค่ะ
<laughs> นี่ตอนนี้คือเป็นแล้ว จากขี้วัวจากใบไม้เศษผักเศษผัก
อ๋อ
แต่ก่อนใส่เศษอาหารด้วยแต่ตอนนี้มีหมูแล้วก็ไม่มีเศษอาหารมาให้ไก่
ขอบคุณบ้านบ้านเดอะโฮมคาเฟ่ค่ะ ได้ทั้งความอร่อยสนุกสนานได้ความรู้ด้วย ได้ข้าวโพดกลับมาทำข้าวเหนียวเปียกอร่อยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ